สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายสุผู้สุคน มื้อนี้ก็มาพบพ้อยายนิวคือเก่าละจ้า พี่น้องจ้า ยายนิวก็มีข่าวมาอัปเดตเรื่องแม่แพรวน้องนาริตะเนาะพี่น้อง ก่อนสิกลับมื้อวานนี้เพิ่นก็ไปไหว้ย่าทวด หนูกลับไปเรียนหนังสือก่อน เดือนตุลาค่อยเจอกันเด้อย่าทวด โอ้ย ย่าทวดลาวก็ว่าไปอยู่ไกลคิดฮอดหลานเนาะ แต่ว่าก็ด้วยความจำเป็นล่ะพี่น้อง หลานก็ต้องไปเรียนหนังสือนานาชาติเนาะ แต่ว่าก็บ่เป็นหยังดอก แม่แพรวลาวว่ายามปิดเทอมก็สิพาหลานมาเยี่ยม แล้วก็สิมาฮับย่าทวดไปเล่นนำหลานจั่งซั้นเนาะพี่น้อง ก็เข้าใจเนาะพี่น้องจ้า แล้วก็โพสต์แคปชั่นแบบนี้ แม่แพรวลาวก็ว่า พาน้องนาริตะมาไหว้คุณยายทวด ขอให้ยายสุขภาพแข็งแรง อายุยืนยาวนะคะ หนูกลับไปเรียนหนังสือก่อนเด้อ เดือนตุลาคมค่อยเจอกันอีกค่ะ ซั่นว่า พี่น้อง แล้วกันเอฟซีหลายๆ ท่านก็หลั่งไหลเข้ามาแสดงความคิดเห็นนำเนาะ ป้าแจ๋วลาวก็โพสต์แคปชั่นน้องโตเกียวนอนพี่น้องจ้า เดินทางปลอดภัยครับ ซั่น น้องโตเกียวนอนหลับพี่น้อง ยายทวดคงดีใจมากๆ หลานไปหา แม่นอีหลีล่ะพี่น้อง บอสลาวก็บอกว่า ใช่ค่ะ น่ารักมากค่ะ เดินทางด้วยความปลอดภัยนะคะ เดินทางด้วยความปลอดภัยค่ะแม่แพรว น่ารักอบอุ่นมากค่ะ ขอให้คุณยายสุขภาพร่างกายแข็งแรง เดินทางปลอดภัยนะคะ แม่แพรวน้องนาริตะ พี่กับน้องเขาเลิกเรียนมาเขาก็ได้อยู่ด้วยกัน พี่กับน้องเจอกันน่ารักมาก แม่นอีหลีล่ะพี่น้องจ้า น้องนาริตะกับน้องโตเกียวคิดฮอดกันเนาะพี่น้อง กลับไปฮอดพุ้นแล้วก็คิดฮอดกัน เพราะนางเป็นคนมีจิตใจที่ดี บุญกุศลที่นางทำจึงพัดไล่เมฆดำที่ครอบงำชีวิตนางให้ลอยผ่านพ้นไป เหลือแต่สิ่งดีๆ อยู่ในชีวิตและครอบครัวของนาง แม่นอีหลีล่ะพี่น้องจ้า ที่นี่ก็สิมีแต่เรื่องดีๆ เนาะพี่น้อง น่ารักมากเลยค่ะ อบอุ่นนะคะ บ่ดราม่าเด้อพี่น้อง ยายนิวอ่านคอมเมนต์ให้ฟังเด้อพี่น้องจ้า เดี๋ยวหลานๆ มาหายายทวดใหม่นะคะ ยายทวดคงคิดถึงหลานเนาะจ้า ซั่นว่า ขอบุญกุศลที่แม่แพรวทำ ผู้มีพระคุณขอให้ชีวิตแม่แพรวพบเจอแต่สิ่งดีๆ การงานก้าวหน้าเฮงๆ ปังๆ รวยๆ เด้อจ้า แม่นอีหลีล่ะพี่น้องจ้า ให้บอสพลอยเฮงๆ ปังๆ รวยๆ เด้อ น่ารักมากค่ะ เห็นยายทวดแล้วก็คิดถึงแม่เทพ ขอให้ยายทวดสุขภาพร่างกายแข็งแรง อยู่เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้กับลูกหลานนานๆ นะคะ แม่นอีหลีล่ะพี่น้อง เห็นยายทวดแล้วก็คิดเห็นตอนแม่เทพนะ เวลาบอสไปหาได้เพิ่นก็นั่งอยู่โซฟานำกันเนาะ เทิงยายทวดกับแม่เทพเนาะพี่น้อง คิดฮอด เนี่ย หน้าเปลี่ยนไปเลยค่ะ ทำจมูกใหม่สวยมากค่ะแม่แพรว แม่นอีหลีพี่น้อง หน้าเปลี่ยนไปเลย สวยมากเลย อบอุ่นหัวใจจังเลยค่ะแม่แพรว พาน้องนาริตะไปไหว้คุณยายทวด ยายทวดคิดถึงหลานน่าดูเลย แม่นอีหลีพี่น้อง น่ารัก ขอให้คุณยายทวดสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ แม่แพรวน้องนาริตะ น่ารักกับยายทวดเสมอค่ะ เดินทางด้วยความปลอดภัยนะคะ แม่นพี่น้อง เป็นตาฮักคัก ยายทวดลาวก็เห็นหลานลาวก็ดีใจเนาะพี่น้อง หลานก็ไหว้ลายายทวดสิกลับไปเรียนหนังสือต่อ น้องนาริตะก็บ่ฮู้ความเนาะพี่น้อง ยายลาวก็ว่าคิดฮอดหลาน ก็เข้าใจอยู่ แต่ว่าน้องแพรวดูแลคุณยายทวดแทนแม่เทพคนนี้ดีๆ แต่จะขอให้เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้ายิ่งๆ ขึ้นไป แม่นอีหลีล่ะพี่น้องจ๋า เพิ่นก็ดูแลกัน ยายชื่นใจจังที่แพรวพราวพาลูกไปไหว้ยายทวด ให้ลูกรู้จักคุณยายทวดที่เลี้ยงแพรวมา ขอให้แพรวพบเจอแต่สิ่งดีๆ ในชีวิต มีแต่เจริญยิ่งๆ ขึ้นไปนะแพรว สมดังใจปรารถนานะคนดีของยาย แม่นอีหลีพี่น้อง ก็ขอให้บอสแพรวน้องนาริตะเดินทางกลับด้วยความปลอดภัย เฮงๆ ปังๆ รวยๆ เด้อจ้าเด้อ ไปทางใดมาทางใดก็ขอให้สมหวังทุกสิ่งทุกอย่าง ยายทวดก็ขอให้ลาวอยู่ดีมีแฮงนำลูกหลานๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรง เป็นฮ่มโพธิ์ฮ่มไทรหลานๆ ตลอดไปเด้อจ้าเด้อ พี่ๆ น้องๆ มีความคิดเห็นว่าจั่งใดก็คอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังได้เด้อจ้า บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ